สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางการแพทย์ การแพทย์แผนไทย สุขภาพสมุนไพรกับหมอพิเชษฐ์ ทาง YouTube Channel หมอพิเชษฐ์ มีเรื่องราวดีๆมาฝากกันเป็นประจำนะครับ หลายคลิปที่ผ่านมาผมก็จะเอาความรู้ทางด้านการแพทย์แผนปัจจุบันเป็นโรคที่พบบ่อยในระบบต่างๆมาเล่าสู่กันฟัง ซึ่งก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง หลายท่านก็บอกว่าเป็นความรู้ที่แหมไม่ได้เป็นหมอก็พอฟังเข้าใจนะไม่เป็นเจ้าที่สาธารณสุขเองก็พอฟังรู้เรื่องนะทำให้ผมรู้สึกก็มีกำลังใจนะครับที่จะทำคลิปพวกนี้กันต่อไป ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของทางการแพทย์แผนไทยนะซึ่งการแพทย์แผนไทยก็ถือว่าเป็นการแพทย์หนึ่งในกลุ่มการแพทย์ทางเลือกและการแพทย์เสริมนะครับซึ่งการแพทย์ทางเลือกและการแพทย์เสริมเนี่ยเขาก็จะจำแนกออกเป็น5กลุ่มใหญ่ๆด้วยกันส่วนการแพทย์แผนไทยเนี่ยเป็นกลุ่มที่1คือเป็นการแพทย์ที่มีความเป็นระบบอยู่ในตัวเองนะครับเรียกว่าเบ็ดเสร็จในตัวเองนะฮะเป็นระบบการแพทย์ที่สามารถที่จะเป็นระบบที่ดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนมาแล้วก็ถือเป็นกลุ่มการแพทย์ดั้งเดิมคำว่ากลุ่มการแพทย์ดั้งเดิมก็คือมีมานานแล้วและก็ยังมีคุณค่าและยังสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับนี่ก็เป็นเรื่องของคำว่าการแพทย์ดั้งเดิมนะครับซึ่งเราก็จะไม่ได้ใช้ว่าการแพทย์แผนโบราณละนะเราใช้คำว่าการแพทย์ดั้งเดิมหรือ traditional medicine นะครับซึ่งการแพทย์ดั้งเดิมนะก็ถือว่าเป็นกลุ่มของการแพทย์ทางเลือกและการแพทย์เสริมนะครับ ในเรื่องการแพทย์แผนไทยโดยเฉพาะที่ถือว่าเป็นแพทย์ นะครับถือเป็นแพทย์เหมือนกับการแพทย์แผนปัจจุบัน ก็คือเรื่องของเวชกรรมไทยซึ่งเรื่องของเวชกรรมไทยเนี่ยจะมีเรื่องของจรรยาบรรณเป็นเรื่องหลักที่สำคัญที่สุดแล้วก็เรื่องของศักยภาพหรือความสามารถของแพทย์ที่เป็นเวชกรรมไทยก็คือการทำกิจ4ประการนะฮะกิจ4ประการนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำได้ต้องทำเป็นต้องมีความสามารถนะครับจะเรียกว่าภาษาฝรั่งเป็น competency ก็ได้เป็นสมรรถนะก็ได้นะครับ กิจข้อที่1ก็คือรู้จักที่ตั้งแรกเกิดของโรคหรือสมุฏฐานวินิจฉัยกิจข้อที่2ก็คือรู้ชื่อโรคก็คือโรควินิจฉัยกิจข้อที่3ก็คือรู้จักยารักษาโรคก็คือเป็นเภสัชกรแผนไทยไปด้วยและกิจข้อที่4ก็คือรู้ว่ายาใดรักษาโรคใดก็คือรักษาโรคเป็นนั่นเองนะครับโดยที่กิจข้อที่1เนี่ยถือว่ามีความสำคัญมากเราจะเอาสมุนไพรเอาของต่างๆมาทำเป็นยารักษาคนไข้จะใช้สมุนไพรตัวนั้นจะใช้สมุนไพรตัวนี้จะใช้ส่วนนั้นส่วนนี้มาทำเนี่ยสิ่งสำคัญจะเกิดไม่ได้ว่าจะเป็นในการรักษาคนไข้จะเกิดไม่ได้ถ้าเราไม่สามารถทำการวินิจฉัยที่ตั้งแรกเกิดของโรคหรือสมุฏฐานวินิจฉัยได้ซึ่งสมุฏฐานวินิจฉัยก็จะมีทั้งตัวหลักของร่างกายคนเราที่เป็นองค์ประกอบนะองค์ประกอบของร่างกายคนเราจะขาดไม่ได้เลยถ้าขาดแล้วถือว่าร่างกายจะอยู่ไม่ได้ไอ้ส่วนนั้นเขาเรียกว่าธาตุ นะธาตุก็คือจะเรียกว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญหรือองค์ประกอบของอวัยวะที่สำคัญก็ได้นะเป็นส่วนประกอบที่ขาดไม่ได้ นั้นก็ในเรื่องของธาตุเนี่ยถือว่าเป็นที่ตั้งเป็นที่อยู่หรือเป็นตัวกำหนดรูปกำหนดร่างของคนเราซึ่งจะมีหลักๆอยู่4ธาตุเขาเรียกว่ามหาภูตรูป หรือมหาภูตรูป4ก็คือรูปธาตุดิน รูปธาตุน้ำรูปธาตุลมและรูปธาตุไฟ ซึ่งทั้ง4กลุ่มนี้นะครับก็จำแนกย่อยๆออกเป็น 42 ชนิดนะครับ42 ชนิด ก็คือรูปธาตุดินจะมีอยู่20ชนิดรูปธาตุน้ำมีอยู่12ชนิดรูปธาตุลมมีอยู่6ชนิดแล้วก็รูปธาตุไฟมีอยู่4ชนิดประกอบกันเป็นองค์ประกอบหลัก โดยที่องค์ประกอบหลักที่ถือว่าเป็นส่วนของรูป หรือรูปร่างหรือร่างกายที่เรียกว่ารูปขันธ์นะครับหรือรูปขันธ์ก็จะมีอยู่28รูป ที่ประกอบขึ้นเป็นตัวคนเรานะครับโดยมี4รูปหลักก็คือรูปธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนี่แหละที่เรียกเป็นมหาภูตรูปในขณะเดียวกันก็จะมีรูปอีกรูปหนึ่งเขาเรียกปริเฉทรูปซึ่งก็คือช่องว่างหรือโพรงหรือรอยต่อต่างๆในร่างกายตรงนี้ก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบอีกองค์ประกอบหนึ่งที่ทางการแพทย์แผนไทยดึงออกมากำหนดชื่อเป็นธาตุเขาเรียกว่าอากาศธาตุ อากาศธาตุจึงไม่ใช่อากาศ แต่เป็นส่วนของร่างกายที่เป็นโพรง เป็นรอยต่อเป็นช่องว่างในร่างกายก็ให้กำหนด เรียกว่าเป็นอากาศธาตุเพราะฉะนั้นไม่ใช่อากาศนะครับเป็นโพรงเป็นรอยต่อในร่างกายก็จะเรียกรวมๆกันว่าเป็นองค์ประกอบใหญ่ๆ ของร่างกาย5กลุ่มก็เลยเรียกว่าเบญจมหาภูตรูปนะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนประกอบที่สำคัญ ในทางทฤษฎีการเจ็บไข้ได้ป่วยของการแพทย์แผนปัจจุบันจะ ยึดถือแนวทางเดิมมาก็คือเป็นทฤษฎีเชื้อโรคหรือ germ theory นะครับก็จะมีของบางสิ่งบางอย่างเข้าไปกระทบต่อร่างกายแล้วทำให้ร่างกายเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาแล้วก็เป็นไปตามหลักของการสมดุลของปัจจัย3ทางระบาดวิทยาที่เรียกว่า epidemiological triad ก็คือ host agent environment host ก็คือตัวคนเรา agent ก็คือตัวก่อโรค environment ก็คือตัวสิ่งแวดล้อมถ้า3ตัวนี้เสียสมดุลเมื่อไหร่ก็จะทำให้คนเจ็บไข้ได้ป่วยในขณะที่ทฤษฎีทางการแพทย์แผนไทยเป็นทฤษฎีสมดุลธาตุ ธาตุก็คือองค์ประกอบหลักที่ขาดไม่ได้ในร่างกายที่มีอยู่5กลุ่มหลักที่เล่ามาแล้วแล้วก็ถ้าจำแนกเป็นชนิดไม่รวมอากาศธาตุก็42ชนิด ซึ่งถ้าธาตุทั้ง42ชนิดเสียสมดุลไปก็จะทำให้เกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมา นะเมื่อเสียสมดุลธาตุก็จะเกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยอันนี้เราก็เรียกว่าทฤษฎี สมดุลธาตุซึ่งหมอจะต้องบอกได้ว่า ธาตุอะไรในร่างกายเสียสมดุลไปแล้วธาตุกลุ่มนั้นน่ะเป็นชนิดใดที่มันเสียสมดุล แล้วการเสียสมดุลของธาตุตรงนี้เนี่ย มันเสียสมดุลไปอย่างไร คำว่าเสียสมดุลไปอย่างไรเนี่ยมันก็จะมีการเสียสมดุลไป3รูปแบบด้วยกันในทางการแพทย์แผนไทยรูปแบบที่1คือมันมากเกินก็เรียกว่ากำเริบรูปแบบที่2มันน้อยเกิน ก็เรียกว่าหย่อน รูปแบบที่3มันไม่มีหรือมันไม่ทำงาน ก็เรียกว่าพิการเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกได้ว่าธาตุ ที่เกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมันกำเริบหย่อนหรือพิการการบอกตรงนี้นะครับเป็นกิจข้อที่1ของเวชกรรมไทยนั่นเองก็คือการบอกสมุฏฐานหรือที่ตั้งแรกเกิดของโรคนะครับที่ตั้งแรกเกิดของโรค หรือสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดโรคนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเอาสมุนไพรนู่นนี่มาใช้เป็นยาสิ่งสำคัญคือต้องบอกตรงนี้ให้ได้ก่อน นะไอ้สมุฏฐานวินิจฉัยเนี่ยนะครับนะทีนี้สมุฏฐานวินิจฉัยเนี่ยมันมีสาเหตุจากตัวองค์ประกอบหลักของร่างกายหรือที่เรียกว่าธาตุเราก็เรียกว่าธาตุสมุฏฐานแต่ก็ยังมีองค์ประกอบอื่นๆอีกนะครับที่เป็นปัจจัยเสริมนะครับเป็นปัจจัยเสริมที่จะทำให้ ธาตุหรือร่างกายคนเรามันเสียสมดุลไป นะครับซึ่ง ตัวนั้นก็ประกอบไปด้วย อายุของคนเรา ก็จะทำให้ธาตุแต่ละชนิดเกิดการกำเริบหย่อนพิการได้แตกต่างกันไป ก็เรียกว่าอายุสมุฏฐาน อันที่สองช่วงเวลาในแต่ละวันนะครับวันคืนเนี่ยแบ่งเป็นช่วงเวลาช่วงเวลาเนี่ยเกิดแต่ละช่วงเวลาก็จะกระทบต่อธาตุทำให้เจ็บป่วยได้แตกต่างกันอันนี้เรียกว่าการสมุฏฐานหรือกาละสมุฏฐาน อันที่สามก็คือช่วง เวลา ในแต่ละปีแต่ละปีก็แบ่งเป็นช่วงช่วงช่วงที่เราเรียกว่าฤดูกาล อันนี้ก็กระทบต่อธาตุหรือต่ออวัยวะได้เช่นกันอันนี้ก็เรียกว่าอุตุสมุฏฐานเราไม่ค่อยเรียกฤดูสมุฏฐานแต่มันก็มีบางตำราเรียกว่าฤดูสมุฏฐานแต่ก็อาจจะเรียกว่าอุตุสมุฏฐานซึ่งเป็นตัวบอกว่าสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงก็กระทบต่อธาตุกลุ่มต่างๆชนิดต่างๆที่แตกต่างกันไป แล้วก็ที่อยู่ของคนเรานะครับที่อยู่ของคนเรา ก็กระทบต่อ ธาตุแตกต่างกันไป ก็เรียกว่าประเทศสมุฏฐานนะครับเรียกว่าประเทศสมุฏฐานเพราะฉะนั้นเนี่ยทฤษฎีความเจ็บป่วยของทางการแพทย์แผนไทยที่เรียกว่าทฤษฎีสมดุลธาตุก็จะต้องเป็นการสร้างสมดุลระหว่าง ปัจจัยภายในตัวคนเรา ปัจจัยภายในตัวคนเราที่เรียกว่า host เหมือนภาษาฝรั่งนะ host นะ ก็จะมี2ปัจจัยด้วยกัน ก็คือ ธาตุสมุฏฐานและอายุสมุฏฐาน อันที่2 environment หรือสภาพแวดล้อม สภาพแวดล้อมก็มี กาลสมุฏฐานอุตุสมุฏฐานประเทศสมุฏฐาน ส่วนอีกอันหนึ่งนะครับเราจะไม่พูดถึงเอเจนต์ ไม่พูดถึงสิ่งก่อโรคเชื้อโรคนะฮะเราไม่ถือว่าไม่ต้องไปยุ่งกับปัจจัยอื่นแล้วครับยุ่งกับปัจจัยที่กระทบกับตัวเราเป็นหลักเพราะฉะนั้นปัจจัยอีกตัวหนึ่งแทนที่จะเป็นเอเจนต์ หรือสิ่งก่อโรคเรากลับสนใจ behavior หรือพฤติกรรมที่จะทำให้เกิดความเสียสมดุลของธาตุเราเรียกพฤติกรรมที่จะทำให้เสียสมดุลของธาตุนี้ว่ามูลเหตุของโรค มูลเหตุของโรคเช่นอาหาร อิริยาบถอากาศร้อนเย็นอดนอนอดข้าวอดน้ำกลั้นอุจจาระกลั้นปัสสาวะนะขับถ่ายไม่เป็นเวลาทำงานหนักเกินไปอารมณ์เศร้าโศกเสียใจหรืออารมณ์โมโหโกรธาโทโสโทสะเยอะอันนี้ก็จะเป็นพฤติกรรมเพราะฉะนั้นทฤษฎีทางการแพทย์แผนปัจจุบันเขาก็จะเป็น host agent environment เสียสมดุลทำให้เกิดโรคตามทฤษฎีเชื้อโรคหรือ germ theory host ก็คือตัวคน agent ก็คือตัวก่อโรค environment ก็คือตัวสิ่งแวดล้อมในขณะที่ทางการแพทย์แผนไทยของเราก็จะเป็น host environment behavior เป็น3อย่างเหมือนกัน คือตัวคนก็คืออายุ สมุฏฐานและธาตุสมุฏฐาน ตัวสภาพแวดล้อมก็คือกาลสมุฏฐานอุตุสมุฏฐานประเทศสมุฏฐานและตัวพฤติกรรมก่อโรคหรือมูลเหตุเกิดโรคนั่นเองนะที่เล่าให้ฟังไปแล้วอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่จะนำไปสู่การเกิดโรค คลิปนี้ก็กะว่าจะเล่าเรื่องแพทย์แผนไทยสั้นๆนะครับให้พอเข้าใจหลักการที่สำคัญเพื่อจะได้ไป วิเคราะห์ได้ว่าเวลาหมอแพทย์แผนไทยหรือแพทย์แผนไทยที่แท้จริงเนี่ยที่เขาจะดูแลรักษาคนไข้เนี่ยสิ่งสำคัญเนี่ยเขาต้องเริ่มจากการหาสาเหตุที่ตั้งแรกเกิดของโรคหรือสมุฏฐานวินิจฉัยก่อนเขาจะไม่เอาตำรายาเอาตำรับยาสรรพคุณยามาเป็นตัวตั้งแล้วก็ใครมีอาการอะไรก็เอายาไปเลยอย่างนั้นก็จะไม่ใช่นะครับแต่ก็พอเล่าไปเล่าไปมันก็ค่อนข้างยาวนะครับก็คิดว่าเดี๋ยวเรามาต่อกันในคลิปต่อไปนะครับเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไป เป็นไงบ้างครับ องค์ความรู้ทางด้านการแพทย์แผนไทยของเราซึ่งถ้ามีความรู้ความเข้าใจแล้วก็ดูแลรักษาผู้ป่วยไปตามองค์ความรู้ที่ถูกต้องคนไข้ก็จะปลอดภัยคนไข้ก็จะหายนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ